สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CookieRun Tower of Adventure ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการสรุปจาก spoil นะฮะที่ทางทีมงานนะครับได้มีการออกมาไลฟ์พูดคุยกันนั่นเองนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับที่จะเตรียมมาให้เราเล่นในคอนเทนต์ใหญ่หรือว่าอัปเดตใหญ่ในวันที่ 2 ตุลาคมนี้นั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
และนี่นะครับก็จะเป็นหัวข้อต่างๆนะครับที่ทางทีมงานหรือว่า CM Frame คุงนะครับได้มีการออกมาสรุปให้เราเห็นกันแบบเป็น point แบบเห็นชัดๆเลยนะครับว่าในวันที่ 2 ตุลาคมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเป็นอัปเดตใหญ่มากนะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เนี่ย5 ชั่วโมงนะครับตามกำหนดการเลยนะครับก็จะมีทั้งคุกกี้ใหม่ skin ใหม่นะครับก็คือระบบ skin เลยนะครับแล้วก็มีระบบ point ศักยภาพนะครับมีรอยแยกแห่งหอคอยเพิ่มมานะครับแล้วก็อัตราการปรากฏอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ drop rate ในรอยแยกนะครับแล้วก็จะมีพวกร้านค้ากิลนะครับแล้วก็แพ็กเกจต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่กำลังจะมานะครับอย่างแรกเลยนะครับที่สรุปได้จากไลฟ์นี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ skin นะครับผมหรือว่าแฟชั่นหรืออะไรก็ตามนะฮะซึ่งในไลฟ์นี้นะครับก็จะได้มีการบอกนะครับผมว่าเจ้าตัว skin เนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นเกรดด้วยนะครับอย่างตัวนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น skin ของคุกกี้นักกล้ามนะครับซึ่งจะเป็น skin ระดับ common นะครับซึ่งคิดว่าการได้รับเนี่ยอาจจะไม่ได้ยากมากนักนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับผมว่ามันจะได้จากการสุ่มได้จากการแลกหรือว่าต้องไปลงด่านเพื่อได้รับเป็นของกิจกรรมหรือเปล่าอันนี้ก็รอติดตามได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีพวกแอนิเมชันในเกมให้ดูด้วยนะครับตัวแรกก็จะเป็นนักกล้ามนะครับที่เขาเปิดตัวมานะครับผม ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นน้องคาโมไมล์นะครับคือคาโมไมล์เนี่ยเป็นตัวละครระดับ epic ก็จริงครับแต่ว่า skin ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็น skin ระดับ rare นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นน้องคาโมไมล์ชุด maid นั่นเองนะฮะใครถูกใจก็รอดูได้เลยนะครับผมว่าวิธีการได้รับเนี่ยมันจะยากหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ skin ระดับ epic นะครับก็คือ skin ของคุกกี้ผิวเลมอนนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าโคตรเท่นะฮะแล้วในไลฟ์เนี่ย CM Frame คุงเขาก็ได้บอกไว้นะครับผมว่า skin ระดับ epic เนี่ยจะมีการแบบเปลี่ยนเอฟเฟกต์แอนิเมชันของการตีของการ movement อะไรต่างๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีให้ดูด้วยนะเนี่ยฮะเห็นไหมครับว่าจากปกติที่ยิงเป็นสีเหลืองเนี่ยก็ยิงเป็นสีแดงนะครับ skill ก็จะมีความเท่มากขึ้นเนี่ยฮะเห็นไหมมีสายฟ้าสีแดงลงมาอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็น ตัว skin ระดับ Epic ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการสุ่มเนาะเพราะว่าในคลิปเนี่ยก็จะมีการโชว์ในเรื่องของแอนิเมชันของการสุ่มด้วยนะครับน่าจะเป็นการสุ่มนะมันเป็นเหมือนการเปิดตัวนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง skin นะอันนี้เขาก็ไม่ได้บอกระดับไว้นะครับก็คือ skin ของครีมโซดานะครับก็จะเป็น Bunny Girl อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็แอบมีเอฟเฟกต์ให้เห็นด้วยนะครับว่าเอ้ยการฟันหรือว่าการใช้ท่าไม้ตายอย่างตัวซ้ายบนเห็นไหมครับมันก็จะมีการปาดคลื่นน้ำออกไปเป็นแบบสีแบบลุ้งๆนิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ skin ที่มาใน patch นี้อย่างแน่นอนนะครับแต่จะมากี่ตัวอะไรยังไงนั้นก็รอติดตามนะครับในอัปเดตจริงๆของเกมละกันนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของด่านใหม่นะครับด่านใหม่ก็จะมีการนำเข้ามานะครับด่านตรงนี้ก็คือด่าน10นะด่าน10ต่อจากวิหารนะครับซึ่งด่านนี้นะครับมันก็จะมี mechanic ต่างๆให้เราเนี่ยได้มาลองดูกันนะครับอย่างเช่นการเก็บระเบิด เก็บระเบิดมาวางนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะเป็นการเก็บระเบิดมาวางแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ทำให้มันระเบิดตึ้มแล้วก็เปิดประตูอะไรอย่างนี้ก็เป็น mechanic ของด่านนะครับแล้วก็ในนี้เนี่ยก็จะแอบมีการเบลอหรือว่าเซ็นเซอร์ตัวคุกกี้ตัวใหม่ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมีการเบลอตรงนี้เอาไว้นะครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็คุกกี้ตัวใหม่นะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะชื่อคุกกี้คาราเปนโยอะไรสักอย่างนะครับเป็นพริกชนิดหนึ่งนะฮะเป็นพริกชนิดหนึ่งนะก็มาแบบทรงเจ๊หน่อยนะเป็นทรงเจ๊หน่อยก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว damage นะครับเป็นตัว damage ธาตุไฟเนาะดูจากตัวแอนิเมชันนะครับคือตอนนี้มันมีแค่แบบแอนิเมชันเปิดตัวเป็นคลิปเปิดตัวให้ดูนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงถืออาวุธอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียด skill ให้เราเห็นกันแบบชัดเจนนะครับผมว่า จะ มี skill อะไรบ้างนะครับหรือว่ามันจะเก่งหรือเปล่ายังไม่ได้มีขนาดนั้นมาให้เราวิเคราะห์เนาะตอนนี้เห็นแค่หน้าตาตัวละครแล้วก็เห็นว่ามันถือหน้าไม้นะครับผมก็ใครชอบตัวนี้บ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นนี่ครับเรื่องของการ collab นะฮะเป็นการ collab กับแบรนด์นะไทยแบรนด์หนึ่งนะซึ่งทุกคนก็น่าจะพอทราบแหละเพราะว่าอาจจะเห็นโลโก้บ้างแล้วนะฮะโลโก้ที่แก้วนะฮะหรือว่าโลโก้ที่กระดานด้านหลังเนี่ยก็พอจะเดาได้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็น collab สำหรับชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะ นะครับเพราะว่าเนี่ยผมไปดูใน live stream ของเกาหลีมาเนี่ยไม่มีนะครับก็จะเป็นแบบแค่ special เฉพาะแบบผู้เล่นไทยเลยนะครับก็เรียกได้ว่า รอติดตามกันได้เลย อาจจะได้กินกาแฟกันแบบว่าตาสว่างกันเลยนะฮะ หรือว่าได้กินชงกินชาอะไรกันนะครับ หรือว่ามีแอบ spoil อะไรหรือเปล่าที่หลังกระดานนี้ก็ลองไปเดากันดูละกันนะครับผม โอเคครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องที่ทางเกมเนี่ยได้มีการประกาศออกมานะครับผมในตัวเกมเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ op ศักยภาพธาตุนะครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องของพวกการปรับรอยแยกให้มีรอยแยกชั้น 5 6 7 8 เพิ่มขึ้นมา หรือว่าอัตรา drop หรือว่าจะเป็นการ craft artifact ที่มีให้ craft หลายอย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันในเกม เพราะว่าวันที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตใหญ่มากๆของ CookieRun Tower of Adventure นั่นเองนะครับ หากว่าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าเป็นการสรุปข่าวสารอะไรก็ตามที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของเกม CookieRun Tower of Adventure ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ